สวัสดีครับโชคศิริพรจักรยานครับ วันนี้มาเอาใจสายที่ ที่ที่ปั่นจักรยานไม่เป็นกันนะครับวันนี้ก็เป็นจักรยานสามล้อนะครับ เป็นแบรนด์ไทยนะครับอันนี้ผลิตไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเมโด นะเมโดเนี่ยเป็นจักรยานไทยนะครับซึ่งมี ล้อขนาดยี่สิบนิ้วแล้วก็ล้อสิบหกนิ้วนะให้เลือก นะสำหรับคนที่ตัว เล็กๆนะฮะ ร้อยยี่สิบอะไรร้อยสิบร้อยยี่สิบ ไม่เกินร้อยห้าสิบอะไรเนี้ยมันก็มีไซส์สิบหกนิ้วที่ เหมาะกับสรีระของตัวเองนะครับหรือถ้ายี่สิบนิ้วเนี่ยก็ตั้งแต่ร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยร้อยหกสิบกว่าๆนี่ก็ยังได้นะครับ ร้อยเจ็ดสิบก็ยังได้นะปรับหลักอานให้มันสูงหน่อยนะครับ ก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับครับไปดูเลยครับ ครับจักรยานสามล้อนะฮะเมโดนะครับ อันนี้ ยี่สิบนิ้วนะครับเป็นสีบลอนด์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นยี่สิบนิ้วนะครับ พวกตะกร้าอะไรนี่ก็จะต่างกันนะครับความ ใหญ่ความเล็กเนี่ยของรุ่นยี่สิบนิ้วแต่ตะกร้าหน้าเนี่ยก็ จะเท่ากันนะครับ แต่ตะกร้าหน้าก็จะแบบแข็งแรงแข็งแรงเลยนะครับอันนี้ เป็นเหล็กนะแล้วก็ชุบพลาสติกมานะอย่างหนานะครับตัวนี้หนามากนะครับ ส่วนคอแผ่นอะไรเงี้ย ก็เป็นชุบสีนะครับ ก็ดีนะครับ ป้องกันสนิมขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นยี่สิบนิ้วทั้งสามล้อเลยนะครับเพื่อนๆนะ ล้อหน้ายี่สิบนิ้วนะครับก็เป็น ล้ออลูมิเนียมนะครับอันนี้ซึ่งมีความแข็งแรง นะ ก็ยางยางยี่สิบนิ้ว นะคูณด้วย สองจุดหนึ่งสองห้า นะครับอันนี้ ส่วนก้ามเบรกก้ามเบรกก็เป็นก้ามเบรกชุบนะอย่างหนาเลยนะครับตัวนี้หนาๆนะฮะ หนาก็ดีนะครับตัวนี้เวลาเราเบรกเนี่ยมันถ้าบางๆเนี่ยมันจะไปตามล้อเลยก้านเบรกเนี่ย มันจะไปตามล้อเลยเนี่ยหนาๆนี่ก็จะอยู่ดี นะครับ งานสี งานเชื่อมโอเคนะครับอันนี้เป็นงานไทยนะครับอันนี้นะ เป็นงานไทย คอเคอนี่แบบ ชุบสีนะสนิมไม่ขึ้นนะครับอันนี้เป็นเฟรมเหล็กนะครับเพื่อนๆ เป็นเฟรมเหล็ก ตัวนี้ก็เป็นนะ บังโซ่เนี่ยเป็นทรงนกหวีดนะครับ ก็ตีแบนฮะเมโดนะฮะ งานโอเคนะจานเป็นจานเลื้อยครับอันนี้ จานเลื้อย จานหน้านี่ก็จะให้มาสี่สิบฟันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้บังโซ่มันบังอยู่นะจำนวนฟันสี่สิบฟันนะ แล้วก็ตัวสเตอร์หลังฟรีหลังเนี่ย ก็อยู่ที่สิบแปดฟันก็เพียงพอนะครับก็ไม่ไม่หนักไม่เบา นะครับกำลังดีครับอันนี้ นะครับ อันนี้ปลดเร็วมีปลดเร็วอลูมิเนียมมาให้นะครับอันนี้ หลักอานเหล็ก นะ เบาะก็แบบเป็นอานสปริงนะแข็งแรงนุ่มๆเลยนะครับอันนี้กว้าง นะ เบาะกว้างดีนะครับอันนี้ นุ่มด้วยนะครับแล้วก็มีสปริงมาช่วยด้วย นะ ล้อหลังล้อหลังนี่ก็เป็นยี่สิบนิ้วนะครับเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับอันนี้ซึ่งมีความแข็งแรงนะฮะนะเป็นดุม นะเป็นดุมแป๊บนะข้างหลังเนี่ยก็จะใช้ ลูกปืนแบริ่งนะ เป็นลูกปืนแบริ่งสี่ลูกนะครับเนี่ย ข้างละสองลูกนะครับเพื่อนๆข้างนี้ก็สองลูกนะ แล้วก็เป็นสี่ลูกซ้ายขวานะซ้ายขวานะครับ ส่วนในในในดุมตัวนี้จะไม่มีลูกปืนนะครับเป็นแกน นะยึดกับเพลาเลย นะครับ แล้วหลังนี้ก็ยี่สิบแปดซี่ก็เพียงพอนะรับน้ำหนักนะซ้ายขวา คันนี้ก็รับหนักแล้วน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดสิบโลนะครับเพื่อนนะตะกร้าก็มีความใหญ่นะครับความใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยความกว้างก็อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับเนี่ย ห้าสิบห้าเซน นะ อันนี้ก็สี่สิบเจ็ดเซนเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลึกนะฮะ ลึกใหญ่ๆบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะครับเนี่ย อันนี้เบรกหลังก็จะเป็นเบรกจานนะครับ นี่ครับ เป็นเบรกจานนะฮะทำมาดีนะครับรุ่นนี้ เบรกได้อย่างใจเลยนะครับอันนี้ นะครับนี่งานไทยนะครับเนี่ยผมว่างานไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับอันนี้อันนี้คือจานเลื้อยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เขาเรียกว่าจานเลื้อย นะครับ แล้วก็มีไฟสะท้อนแสงมาให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย นี่สำหรับ คนที่ปั่นจักรยานไม่เป็นนะน่าใช้น่าซื้อใช้นะครับรุ่นนี้ นะ หรือว่าปั่นออกกำลังกายมากายภาพบำบัดก็ดี นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรุ่นสิบหกนิ้วต่อกันเลยครับ สีแดงนี่ก็จะเป็นรุ่นสิบหกนิ้วนะครับเพื่อนเฟรมเหล็กเหมือนกันนะเฟรมเหล็ก แต่ล้อหน้าเนี่ยเป็นยี่สิบนิ้ว ล้อหลังเป็นเอ่อสิบหกนิ้วทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ บังโซ่เหมือนกันนะเป็นทรงนกหวีดเหมือนกัน จำนวนฟันสี่สิบฟันเหมือนกันนะฮะข้างหลังสิบแปดเหมือนกันสเตอร์สิบแปดฟันเหมือนกัน นะครับ นะรอยเชื่อมสีสันสวยงามนะครับเหล็กหนานะครับตัวนี้ Made in Thailand ล้อหน้าก็ยี่สิบนิ้ว นะ ยี่สิบนิ้วเหมือนตัวยี่สิบนิ้วรุ่นยี่สิบนิ้วนะครับ แต่ความสูงนี่จะต่างกัน ระยะจะต่างกันนะตะกร้า ตะกร้าหน้าเนี่ยเท่ากันกันสิบหกกับยี่สิบนี่ตะกร้าหน้าจะเท่ากันนะครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยแฮนด์รุ่นนี้จะเป็นแฮนด์ชุบนะ แฮนด์ชุบซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันทั้งคู่นะคอแฮนด์ชุบ นะฮะ เนี่ยเบรกมือเบรกก็มีความแข็งแรง นะ โอเคนะครับอันนี้งานไทยนะ ทำมาดีนะครับอานเหมือนกันนะครับอานรุ่นสิบหกนิ้วกับยี่สิบนิ้วก็จะเหมือนกันนะ ก็ตีแบรนด์เหมือนกันเมโด นะครับ ระยะช่วงเนี่ยยี่สิบนิ้วเนี่ยกับสิบหกนิ้วเนี่ยช่วง ช่วงระยะเนี่ย เอ่อจะสั้นจะยาวต่างกันนะครับสิบหกก็จะสั้นสั้นกว่านะครับยี่สิบก็ช่วงก็จะยาวกว่านะครับ ส่วนตะกร้าสิบหกรุ่นสิบหกนิ้วเนี่ยก็จะจะแคบกว่านะฮะตื้นกว่าแคบกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดเซนนะครับสี่สิบเจ็ดเซน ถ้ายี่สิบนิ้วก็อยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับ อันนี้ก็จะเล็กกว่านะก็สมส่วนนะครับอันนี้ อันนี้สำหรับไม่สูงมากนะครับอันนี้ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบ ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะผมว่าหนึ่งร้อยหกสิบก็ยังได้นะ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าอะไรก็ยังขี่ได้นะครับอันนี้ นะครับ เวลาปั่นก็ ไม่หนักทั้งคู่เลยนะครับทั้งทั้งยี่สิบ ทั้งยี่สิบและสิบหกนิ้วเนี่ยเวลาปั่นไม่หนักเพราะทดจานทดสเตอร์มามาดีนะครับ จานหน้าเพียงแค่สี่สิบนะครับข้างหลังก็สิบแปดแล้วด้วยยิ่งสิบหกนิ้วเนี่ย มันจะมีความเบาขึ้นอีกนะ เพราะว่าล้อหลังเขาให้สิบหกนิ้วมานะ ช่วงหางหลังอะไรเนี่ยเขาก็ทำมาแข็งแรงนะครับ ทำมาแข็งแรงนะครับเป็นงานไทยลูกปืนสี่ลูกเหมือนกันนะครับเป็นแบริ่งซึ่งฐานล้อของสิบหกนิ้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสามเซนนะครับถ้ายี่สิบนิ้วก็อยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเซนนะก็จะกว้างกว่าพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นอีกทั้งสองรุ่นนะที่ที่น่าใช้นะสำหรับปั่นออกกำลังกายสำหรับ ผู้ที่ปั่นคนที่ปั่นจักรยานไม่เป็น นะครับหรือว่า ผู้สูงอายุนะกลัวปั่นจักรยานแล้วกลัวล้มอะไรเงี้ย สามล้อนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้มีทั้งทั้งยี่สิบนิ้วแล้วก็สิบหกนิ้วให้เลือกนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยครับก็โอเคเลยนะครับงานของเมโดนะครับ ซึ่งมีขนาดยี่สิบนิ้วแล้วก็สิบหกนิ้ว นะให้เลือกให้เลือกซื้อกันนะครับ เอ่อก็ดีสำหรับคนที่แบบว่า คือปั่นจักรยานไม่เป็น หรือว่า เอ่อเป็นแต่กลัวล้มนะครับก็สามล้อนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสิบหกนิ้วสิบหกนิ้วก็คือ ล้อหน้ายี่สิบนิ้วล้อหลังสิบหกรุ่นสิบหกนิ้วนะครับ แต่ถ้ารุ่นยี่สิบนิ้วเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบนิ้วทั้งสามล้อเลยนะก็เป็นสองรุ่นนี้ก็เป็น เอ่อเป็นรุ่นที่เล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะบางรุ่นที่ก็ล้อหน้ายี่สิบสี่หลังยี่สิบอันนี้ก็ก็ใหญ่ขึ้นไปอีกสำหรับคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับ หรือไม่ก็มันมีรุ่นที่สามล้อที่เป็นแบบล้อโตมากๆเลย นะล้อใหญ่มากๆเลย นะอันนั้นก็แล้วแต่นะก็จะมีความ หนักหน่อย นะอันนี้ก็คือปั่นปั่นง่ายนะปั่นง่าย สำหรับขี่ออกกำลังกายในหมู่บ้านหรือว่าจะไปตลาดนะหรือว่าจะไป ซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ ขี่ดีมากเลยแบบเด็กเด็กก็ได้นะ เด็กก็ขี่ได้ผู้ใหญ่ก็ขี่ดี ครับนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ครับชอบคลิปนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ